เปิดประวัติปลุกชีพ Corolla KE10 ฟ้าใสคันนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นว่าผมเนี่ยขับรถคันนี้ไปเที่ยวประเทศมาเลเซียมาแล้ว และแน่นอนครับว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ผมผ่านร้อนผ่านหนาวกับรถคันนี้มาพอสมควรเลยครับ เราจะย้อนกลับไป ในปี 2550 ครับ ผมได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เพื่อซื้อรถคันนี้นะครับ กับที่บ้านคือมีคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ผมบอกเสมอครับว่าอย่าไปซื้อเลยลูกรถเก่า ซื้อรถที่มันเป็นรถมือสองรถปัจจุบันดีกว่า แต่ว่าณตอนนั้นผมก็ดื้อครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่แบบต้องตาจ้องใจมาก แล้วอยากได้อยากขับ อยากไปขับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับ และนี่คือสภาพตอนนั้นที่กลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับน้าชายผมก็ใจดีมากขับมา และผมก็ขับไปเรียนมหาวิทยาลัยครับ ต่อจากนั้นนะครับ ไม่รู้อะไรเข้าสิงผม ก็เลยเอ้ยไปทำสีดำด้านดีกว่า ก็เรียกว่าเป็นการอาบน้ำครับ และต่อมาในปี 54 นะครับ เกิดน้ำท่วม รถคันนี้ก็ท่วมไปประมาณครึ่งล้อ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับ รถเนี่ยผุพังหมดเลย และเรียกว่าเป็นการสไลด์ครั้งแรกเลยครับ เพื่อไปให้อู่นะครับ เขาซ่อมเขาทำความสะอาดรถ แล้วก็ทำให้มันกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง และช่างนะครับก็แนะนำว่าให้ผมเปลี่ยนเป็นเครื่อง 7K นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเกียร์ออโต้และก็เป็นเครื่องที่ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นที่ผมก็พอใช้งานได้นะครับ ผมก็แทบจะไม่ได้ขับอีกเลย ก็คือจอดทิ้งไว้เลย ถ้าเพื่อนๆดูทรงนะครับ ตอนนี้รถมันยังทรงแบบพิสดารมากนะครับ ไม่มีความสวยเลย แล้วก็ไม่มีความเป็น KE10 เลย หลังจากนั้นผมก็เก็บตังค์ครับ เพื่อไปทำสีครั้งที่2นะครับ ก็เป็นการแบบทำทั้งคันรื้อทั้งคันเลยนะครับ สังเกตจากภาพนะครับ ก็จะเห็นว่าช่างเขาก็รื้อให้ แต่เนื่องด้วยว่าณตอนนั้นนะครับ ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถคันนี้เลย และผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ ผมแค่ถือแค่ว่าอะไรที่เสียซ่อมให้ใช้ได้ ผมไม่รู้หรอกครับว่าช่างจะเอาของรุ่นไหนของอะไรมาใส่ ผมแค่คิดว่าทำให้รถคันนี้วิ่งได้ ผมรักใน body นี้ ผมชอบแบบนี้นะครับ แต่พอลอกออกมาเนี่ย รถก็เป็นผิวส้ม แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องแก้ไง ผมก็คิดว่าช่างคงมีความรู้จัดการให้มันออกมาสวยได้แบบนี้นะครับ ผมก็ใช้เวลาอยู่อีกเกือบ 2 ปีนะครับในการทำสี โดยที่ผมไม่ได้หาอะไรเพิ่มเติมเลย ช่างแค่รื้อขัดพ่นสีโป๊อะไรแค่นั้นเองนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่น้ำท่วมเนี่ยข้างล่างมันก็ผุไปค่อนข้างเยอะ เลยต้องดำเนินการรื้อทำใหม่ทั้งคัน ณ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ครับว่าโป๊หนาเป็นยังไง ผมแค่รู้ว่าโป๊ให้มันดูเป็นทรงอย่างเงี้ย โดยไม่มีความรู้อีกตามที่บอกว่าไม่มีความรู้อะไร ก็เอาเป็นว่าให้มันใช้ได้ แล้วผมก็อยากทำรถคันนี้ให้มันเป็นสีฟ้า แล้วผมก็เลือกจากแคตตาล็อกสีของช่างครับ ผมก็เอาสีนี้ละกัน แต่ว่าก็บอกช่างว่าอยากได้หลังคาเป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าอยากได้รถ2สี ใจคือชอบรถมินิ เพราะว่าดูมิสเตอร์บีนมา แต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อมีรถมินินะ ก็เลยเอาเป็นว่าเอาโคโรล่าคันนี้แหละ คันมันก็เล็กๆ แล้วก็ทำให้มันเป็นหลังคาสีขาว แล้วก็ตัวรถเป็นสีฟ้า อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ ช่างก็ถามครับว่า เอ๊ะ ต้องการแบบ overhaul เครื่องไหมผมบอกเอาเลย อะไรทำเลย ก็เหมือนค่อยๆผ่อนช่างไปครับ ผ่อนไปทำไป ผ่อนไปทำไปจนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ กลับเป็นสีฟ้าหลังคาขาวแบบที่ผมอยากได้ แล้วก็ประกอบกับนะครับ นู่นนี่นั่น แต่ว่า fitment หรือทรงรถเนี่ย ถ้าทุกวันนี้พูดเลยว่าใช้ไม่ได้ แย่มากนะครับ ก็เสียตังค์ทำเบาะด้วยครับ จากที่เป็นแดงส้มก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ แล้วก็บุญพาวาสนาส่งครับทำให้ผมมารู้จักกับพี่ๆในกลุ่ม 56 นัดพบนะครับ หลังจากนั้นครับก็ได้รับคำแนะนำว่าควรจะไปอู่ไหนดีที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ แล้วก็เริ่มปรับปรุงรถครับให้เข้ารูปเข้ารอยนะครับ เริ่มหาของมาเติมรถนะครับ เริ่มมีการจัด fitment เริ่มไปหาของต่างๆ จากพี่ๆหลายๆคนนะครับ เริ่มมีเพื่อนแล้วทำให้รถเนี่ยเริ่มสมบูรณ์แบบมากขึ้น และของแต่ละชิ้นเนี่ยของรถ Corolla KE10 เนี่ยก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ เริ่มมีการเก็บเนียบครับ เก็บรายละเอียดส่วนที่หายไปเปลี่ยนไฟเลี้ยวด้านข้างใส่ล้อตบมูลนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ดูน่ารักดี แล้วก็ใส่ขอบขาวด้วยนะครับ มีการเก็บสีอีกรอบหนึ่งครับ เนื่องจากว่ามันก็ผ่านมาอีกประมาณสัก 3-4 ปีนะครับ หลังจากที่ทำสีครั้งแรกนี่ดูสภาพรถก่อนมาทำนะครับ สูงโยงน่าเกลียดมากดูห้องเครื่องก็มีการเก็บให้ดูดีครับนะตอนนั้นนะครับวิดีโออาจจะยังถ่ายมาไม่ค่อยดีเหมือนทุกวันนี้ครับก็คือถ่ายเก็บไว้ว่าเออนี่เป็นรถเราเรากำลังปรับปรุงแก้ไขเพื่อส่งให้พี่ๆในกลุ่มดูนะครับ ว่าเรากำลังทำขั้นตอนไหนอยู่ แล้วก็ปรึกษาว่าเออเราควรจะหาอะไรใส่เอาของจากที่ไหนมาใส่นะครับ ซึ่งเริ่มมีสำนักป้ายยาจากพี่ๆนะครับ เช่นพี่ป้อมพี่ตะนะครับพี่วีเริ่มรู้จักกันแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนอะไรกันครับ นอกจากนั้นนะครับก็พยายามหาคิ้ว แต่ผมหาคิ้วแท้ไม่ได้เลยไปเอาของรถคลาวมาตัดต่อให้มันเข้ากับรถ Corolla KE10 ทีนี้ต่อจากนั้นนะครับผมก็เริ่มไปหาพี่แมวครับเอารถคันนี้ไปปรับปรุงช่วงล่าง ซื้อล้อใหม่นะครับเป็นล้อ TRD ซื้อจากบาร์เทอร์โจ แล้วก็เริ่มตีโป่งว่าเอ๊ะมันต้องโป่งประมาณไหนมันถึงจะเข้ากับตัวล้อนะฮะแล้วก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้อีกเป็นปีเลยครับทำช่วงล่างใหม่หรือทำ four link ต้องการที่อยากจะขับทางไกลไป meeting ได้อะไรแบบนี้ครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานของรถคันนี้เลยครับ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ ซึ่งณ part นี้นะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็พยายามทำไปทำมาแต่ผมดูแล้วว่าโป่งที่ช่างของพี่แมวทำเนี่ยไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ ผมก็เลยต้องไปหาพี่อีกท่านหนึ่งครับ แน่นอนครับว่าพี่ท่านนี้ก็คือพี่พลเลโทสระบุรีนั่นเองนะครับ ผมก็ขับรถในสภาพอย่างเงี้ยแหละครับ ขับไปหาพี่พลเพื่อให้พี่พลเนี่ยจัดทรงใหม่ให้มันสวยมากขึ้นนะครับ ตามสไตล์ของพี่พล ซึ่งพี่พลทำออกมาได้ถูกใจมากๆ แล้วผมก็ขับรถกลับไปหาพี่แมวเพื่อไปทำสีแล้วก็เก็บช่วงล่างต่อนะครับต่อจากนั้นครับเมื่อรถประกอบเสร็จทั้งคันแล้วผมก็เอาไปรื้อทำสีใหม่ทั้งคันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี้ ให้คุณลุงต้อยนะครับที่อู่พี่มนตรีตรงซอยอเนกนะครับเป็นคนทำ ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็ได้เป็นลอกผิวทั้งหมดก็เห็นว่าผิวรถเนี่ยมันแย่มาก แล้วผมก็ต้องพยายามไปหาเบิกนะครับเบิกแก้มใหม่เบิกฝากระโปรงใหม่เพื่อเอามาเปลี่ยนรถคันนี้ ให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะครับอะไรที่พอหาได้ก็คือหาเปลี่ยนหมดเลย คราวนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่อู่นี้ประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับก่อนที่จะประกอบกลับมาเป็นคัน ส่วนการเลือกสีของผมเนี่ยผมก็ไปสั่งพิเศษมันเลยครับว่าเป็นสีฟ้า แต่ใจตอนแรกคืออยากได้สีขาวทำรถเป็นสีขาวประกายฟ้าเป็น glitter แต่ผสมไปผสมมาครับมันออกเป็นฟ้าซะงั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคิดแล้วว่าอยากให้รถคันนี้เนี่ยไปจอดที่ไหนก็ต้องรู้ว่าเป็นรถของเรารถของโจอย่างเงี้ยนะครับก็เลยตั้งใจว่าโอเคสั่งมาเลย สั่งเผื่อไว้ด้วยเผื่อต้องซ่อมสีในอนาคตนะครับก็ทำใหม่ทั้งคันหรือยกเครื่องออกไปเลยนะครับแล้วก็เก็บพยายามเก็บให้โอเคที่สุดเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าประวัติศาสตร์มันค่อนข้างยาวนานก็ต้องหาเบิกของใหม่แล้วก็สั่งซื้อยางใหม่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ทำสีเสร็จเรียบร้อยครับก็เริ่มเอาไปขับออกไป meeting นะครับแต่ผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะ รถของเราเนี่ยทรงมันยังแปลกๆนะครับคือพี่พลเลโทเนี่ยพยายาม ทำให้โหลดเตี้ยมาแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่าพอรถมันเตี้ยเนี่ยมันขับลำบากมาก มันขับไปไหนก็แบบจะกระแทกจะขูดนะครับ เลยต้องมีการปรับขึ้นนิดนึงเพราะว่าใช้งานจริงในชีวิตประจำวันค่อนข้างลำบาก ผมก็เลยคิดแผนต่อไปครับว่าจะทำอะไรกับรถคันนี้ดีก็เลยไปปรึกษาพี่แซมแม็กครับว่าใส่ถุงลมดีกว่าเพราะเห็นพี่แม็กเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็รับใส่ถุงลมอยู่นะครับ ผมก็เลย ขับรถไปหาพี่แซมแม็กเพื่อใส่ถุงลมครับ และนี่คือผลที่ได้ครับตอนนี้เวลารถจอดเนี่ยก็คือ ชิดซุ้มล้อแล้วนะครับก็คือแบบโอเคขึ้น fitment ตอนจอดดูดีขึ้นแล้วก็ตอนขับก็สามารถที่จะยกสูงได้ซึ่งราคาที่พี่แม็กคิดเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากนะครับ กับสิ่งที่ได้ออกมาทำให้ fitment รถเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มีรีโมทนะครับปรับขึ้นปรับลงได้แต่เวลาใช้งานจริงผมไม่ได้ใช้รีโมทเลยก็คือกดเอาดีกว่าสะดวกกว่านะครับ และทริปทางไกลทริปแรกครับคือการขับเจ้าฟ้าใสคันนี้นะครับไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับกับกลุ่มพี่โอมนะครับกลุ่มเพนกวิน ก็นี่ได้เฟิร์นกับกีนะครับมาช่วยขับนี้รถก็คือค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะตอนที่ไปตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังกังวลว่าเอ๊ะมันจะไหวไหมมันจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ เอะอะพังเอะอะสไลด์ไอ้นั่นเสียไอ้นี่เสียผมก็ต้องมานั่งไล่เก็บว่ามันมีอะไรต้องเปลี่ยนบ้างมีอะไรพวกนี้ก่อนที่จะเดินทางไกลนะครับแต่ฟ้าใสก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับสามารถที่จะขับไปแล้วก็ขับกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับผม หลังจากทริปเชียงใหม่ครับผมก็เอาไป wrap สติกเกอร์นะครับโดยผมก็ออกแบบว่า รถมันเป็นสีฟ้าครับแล้วรู้สึกว่ารถญี่ปุ่นก็ผมก็ชอบภาพพิมพ์ลายตัวคลื่นสึนามิเนี่ยนะครับก็เลยเอามาออกแบบคร่าวๆแล้วก็ wrap นะครับโดยพี่แบงค์สติกเกอร์เพื่อไปร่วมงานซิ่งขึ้นตึกนะครับปี 2024 และก็แน่นอนครับว่างานซิ่งขึ้นตึกครั้งนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเพราะว่าการที่เราออกแบบลายสติกเกอร์ให้เป็นคลื่นสึนามิเนี่ยก็ทำให้ช่างภาพหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยรู้สึกว่ารถคันนี้มันมีอะไรมากกว่ารถเรียบๆนะครับ มีคนเข้ามาถ่ายรูปจำนวนมากครับผมแล้วก็ นอกจากที่ผมทำถุงลมที่พี่แม็กเนี่ยผมยังให้พี่แม็กเนี่ยติดไฟ LED ใต้รถด้วยเพราะว่าเวลาจอดหรือว่าอะไรพวกนี้จะได้มีไฟนะมันดูเท่ๆนิดนึง และทริปทางไกลอีกทริปหนึ่งครับต่อจากงานซิ่งขึ้นตึกนะครับก็คืองาน Car and Coffee ที่สงขลา ผมก็ขับรถฟ้าใสไปครับใจตอนแรกจะไม่ได้ขับไปเตรียมรถ Mustang ไว้แต่ว่า Mustang งงแงนะครับก็เลยเอาฟ้าใสไปแทน ก็พยายามเตรียมความพร้อมเหมือนตอนไปที่เชียงใหม่ก็มีการเปลี่ยนเกียร์แล้วเพราะว่าเกียร์ออโต้พังตอนที่ไปเที่ยวบางแสนนะครับก็ ไปเที่ยวทริปนี้เดินทางไกลนะครับประมาณ4 วัน 3 วัน 4 วัน 3 คืนประมาณนี้ครับก็ได้ถ่ายเก็บ story เรื่องราวมากมายครับนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับ คนขับรถนะครับก็มีน้องกีกับน้องเฟิร์นนะครับช่วยกันขับคันนี้ส่วนผมก็ไปนั่งขับคันอื่นนะครับพอดีว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็ขับง่ายครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องยนต์ 7K ใช้งานได้ดีครับอาจจะเปลืองน้ำมันนิดนึงเพราะว่าผมไปกลับ ที่สงขลาเนี่ยเติมน้ำมันไปประมาณเบ็ดเสร็จกลับถึงกรุงเทพเนี่ยประมาณ 8,000 เหลือๆนิดนึงนะฮะ ก็ค่อนข้างเปลืองเลยทีเดียว แล้วกลับมาผมก็ต้องมานั่งไล่เช็คทุกอย่างอีกรอบหนึ่งเพราะว่าวางแผนไว้แล้วว่าหลังจากเนี้ยผมจะเก็บสีอีกรอบหนึ่งเพื่อเดินทางไปที่มาเลเซีย การที่เราเดินทางไกลนะครับมันก็ทำให้รถที่จะมีแบบร่องรอยรอยสะเก็ดหินต่างๆมากมายนะครับผมก็กลับไปหาคุณลุงต้อยคนเดิมนะครับเมื่อตอนต้นปี 2025 นี่เองเพื่อเก็บสีรอบคันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งคุณลุงใช้เวลาน้อยมากครับแค่ประมาณ7วันเท่านั้นก็เก็บสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นครับผมก็ออกแบบลายสติกเกอร์ใหม่นะครับไปให้พี่แบงค์เนี่ย wrap แล้วก็โดยอิงจากลายเก่าแต่ว่าให้มันดูเต็มดูแน่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ เรียกว่าไม่ถึงวันแล้วกันครับเพราะว่า wrap สติกเกอร์เสร็จเนี่ยก็ขับไปขึ้นรถเทรลเลอร์ที่ร้านครูใส่ทิปแล้วก็ไปหาดใหญ่เลย นะครับเรียกได้ว่าเป็นงานร้อนจริงๆซึ่งจริงๆผมมีเวลาเหลือเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้นำเสนอก็คือการเรื่องที่เอาไปซ่อมต่างๆที่อู่พี่หนูลิ้นเหล็กนะครับเพราะว่าอันเนี้ย อาจจะ ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเน้นว่าเป็นตัว body และความสวยงามดีกว่านะครับ ต่อจากนั้นครับผมก็ขับรถฟ้าใสคันนี้นะครับไปเที่ยวประเทศมาเลเซียครับเพื่อไปร่วมงาน Retro Havoc นะครับก็เป็นประสบการณ์เดินทางไกลอีกอันนึงนะครับแต่ว่า ดันมีเรื่องไม่คาดฝันขึ้นนั่นเองนะฮะก็คือว่าลูกปืนล้อหน้าด้านซ้ายเนี่ยแตกระหว่างทางขากลับไปเกาะปีนัง ก็เป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นระทึกมากเพราะว่า ค่าสไลด์รถที่มาเลเซียเนี่ยค่อนข้างแพงมากนะครับ ผมโดนไปประมาณ 13,000 บาทนะครับ ก็โหดใช้ได้เลย ก็เป็นประสบการณ์ครับว่าก่อนเดินทางไกลทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมเช็ครถให้สมบูรณ์ไปเลย เพื่อว่าจะได้ไม่เกิดปัญหากินข้าวลิงนะครับ ก็ที่เล่ามาทั้งหมดก็คือประสบการณ์การทำรถคันนี้ทั้งหมดนะครับ อาจจะไม่สามารถลงราคาได้ เพราะว่าหมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ น่าจะเยอะมาก ผมว่าเกินล้าน อาจจะไม่ใช่รถที่สวยเนี้ยบเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นรถที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็เดินทางไกลได้จริง ๆ นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเก็บไว้เป็นประสบการณ์นะครับผม